สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปเกี่ยวกับ Home Defense แต่คราวนี้มาในรูปแบบใหม่ครับ นั่นก็คือการใช้ปืนลูกซองในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน ภายในอาคารบ้านเรือนหรือที่พักอาศัย สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเมื่อผมอยู่บ้าน ผมใช้ปืนลูกซองเป็นปืนหลัก และปืนสั้นเป็นปืนสำรองหรือเป็น backup กัน หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าปืนลูกซองมันยาวเกะกะ มันจะมีความสะดวกหรือคล่องตัวอย่างไรนะครับ ในการใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินภายในอาคารที่พักอาศัย เราจะมาขยายความครับให้ท่านได้เข้าใจ ว่าการใช้ปืนลูกซองภายในบ้านพักอาศัยนั้นเราทำได้อย่างไร ทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืนทำไมถึงต้องใช้ปืนลูกซอง ถ้าท่านติดตามคลิปของผมมาก็คงพอเข้าใจแล้วนะครับว่า อำนาจการยิงของปืนลูกซองนั้นมันสูงมากกว่าปืนสั้นเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในอาคารที่พักอาศัย ยิงได้เร็วกว่า มีอานุภาพสูงกว่า และมีกระสุนให้เลือกใช้ได้อย่างหลากหลาย ว่าจะเอากันแบบนัดเดียวเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หรือยิงแบบสั่งสอน เจ้าปืนลูกซองที่วางอยู่ตรงหน้าผมขณะนี้ มีลำกล้องยาวระหว่าง 14 ถึง 18 นิ้ว นี่คือประเด็นแรกที่เราจะต้องคำนึงถึง ถ้าลำกล้องยาวกว่านี้ไม่เหมาะแล้วครับ สั้นกว่านี้โอเค แต่อย่าสั้นมากเกินไป ประเภท 8 นิ้ว 10 นิ้ว อะไรประมาณนั้น ท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่าลำกล้องถ้าสั้นมากระดับนั้น อานุภาพของกระสุนมันจะลดต่ำลง ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบหรือมองข้าม นั่นก็คือ กระสุนปืนลูกซองเป็นกระสุนที่ถูกพัฒนาให้ใช้กับปืนลำกล้องยาวระหว่าง 18 20 22 นิ้วครับ เผาไหม้อย่างสมบูรณ์ ส่งพลังงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดินขับเป็นการเผาไหม้แบบ progressive burning หรือเผาไหม้แบบก้าวหน้า ต้องมีความยาวลำกล้องเข้ามาช่วยครับ ถ้าลำกล้องสั้นมากเกินไป หัวกระสุนมันจะพ้นออกจากลำกล้องไปโดยที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ ความเร็วจะลดต่ำลงอย่างน่าใจหายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยิงจากระบบ gas operated เมื่อความเร็วมันลดต่ำลง อำนาจหยุดยั้งอำนาจสังหาร มันก็ลดต่ำลงท่านก็อาจจะเจอโจรมีของดีก็ได้ยิงไม่เข้า อย่าแข่งกันสั้นนะครับในปืนลูกซองไม่ควรจะสั้นเกินกว่า14นิ้วสำหรับผมนะ ในทัศนคติของผมและลำกล้อง14นิ้วเนี่ยกฎหมายของสหรัฐอเมริกา Law Enforcement Only ไม่ให้ประชาชนทั่วไปมีไว้ในครอบครองว่ากันตามกฎหมายนะครับแต่เขาก็มีเอาลำกล้องมาตัดกันสั้นๆใช้งานกันได้อย่างหลากหลายเพราะในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะมีอิสระในเรื่องของอาวุธปืน แต่บ้านเราไม่มีกฎหมายกำหนดครับพวกเราจึงใช้ลำกล้อง14นิ้วไม่เกิน18นิ้ว pump action หรือจะเป็น กึ่งอัตโนมัติก็ได้ครับแต่ผมชอบที่จะเป็น pump action มากกว่าในกรณีที่ใช้เฝ้าทรัพย์สินบ้านเรือนเพราะว่ามันไม่เลือกกระสุนบางครั้งกระสุนเราอาจจะเก่าเก็บอานุภาพต่ำลงไปบ้างอะไรบ้างแต่ pump action ยังทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเชื่อถือได้สูงสุดถ้าเป็น auto กระสุนที่เก่ามากเกินไปอาจจะไม่คัดปลอกซึ่งในสถานการณ์วิกฤตนั้นท่านอาจจะไม่มีเวลาแก้ไขก็ได้เพราะฉะนั้นทุกนัดต้องลั่นนี่คือหัวใจสำคัญในขณะเดียวกันการใช้ปืนลูกซองในภาวะแสงต่ำก็จะมีการประกอบไฟฉายเพื่อใช้ในการตรวจการหรือจำแนกเป้าและก็ต้องใช้ให้เป็นถ้าใช้ไม่เป็นก็จะกลายเป็นการล่อเป้า เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้การใช้ปืนลูกซองในที่คับแคบ ในที่ที่จำกัด ในเหลี่ยมมุมห้อง ในการเข้าห้อง ในการออกจากห้องออกจากบ้านพักอาศัยและในการใช้ ไฟฉายประกอบ จะเป็นไฟฉายที่ติดอยู่ที่ตัวปืนก็ได้แต่เราชอบที่จะใช้ไฟฉายที่แยกออกมาต่างหากครับท่านก็อาจจะสงสัยว่าทำไมล่ะ ใช้ไฟฉายติดปืนเลยไม่ดีกว่าเหรอ แน่นอนครับมันสะดวกกว่าแต่มันก็มีข้อเสีย ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าไอ้เจ้าไฟฉายที่แยกออกมาจากตัวปืนแบบนี้ แล้วมันจะยิงปืนลูกซองได้ยังไง มือหนึ่งถือไฟฉาย มือหนึ่งถือปืน แบบพรานล่าสัตว์เหรอประกบไฟฉายกับกระโจมมือไม่ใช่ครับมันมีวิธีการยิง และก็ต้องสามารถจะเปลี่ยนมือจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายได้ ตามมุมที่จะเข้าตรวจเคลียร์พื้นที่เรายิงด้วยมือขวา แต่ถ้าเจอมุมที่มีอยู่ทางด้านซ้ายเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นมือซ้าย เห็นไหมครับว่ามันมีดีเทลมีรายละเอียดที่ควรจะต้องเรียนรู้และต้องศึกษาเพราะทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันคือชีวิตคือความปลอดภัยของตัวท่านเองของคนที่ท่านรักของทุกคนที่อยู่ในบ้านพักอาศัยไม่ใช่เห็นเงาดำๆก็ซัดตูมเข้าไป ยิงผิดตัวกันมาเยอะแล้วนะครับ ในภาวะแสงต่ำ เพราะฉะนั้นนอกจากจะใช้ปืนเป็น ต้องใช้ศูนย์ไฟฉายเป็นด้วยแล้วพบกันครับใน Shotgun Home Defense สมัครกันเข้ามานะครับท่านจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับปืนลูกซอง การยิงในภาวะแสงต่ำประกอบไฟฉายในบ้านพักอาศัย รับรองว่าเราคือหนึ่งเดียวและท่านไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ